สวัสดีครับ เจอกันอีกแล้วนะครับ วันนี้ มีกิจกรรมตรุษจีน วันนี้ กิจกรรมเนี้ยมันมาตั้งแต่เมื่อวาน แต่ว่า คนเล่นใหม่อาจจะสงสัยใช่ไหมครับว่า มันควรจะแลกอะไรดีสำหรับ ID ฟรีนะ ส่วนคนที่เติมคือ เขาแลกหมดอยู่แล้ว อันนี้ไม่ต้องซีเรียส เข้ามาในกิจกรรม วันตรุษจีนเนี่ย มันจะให้กดอันนี้ใช่ไหม แล้วก็กดไป แล้วก็อีกที่หนึ่งก็คือ พันธมิตร อังเปา ไปที่หน้า2อันนี้คือ ถ้าคนในกิวเราเติมตังเนี่ย สมาชิกในกิวก็จะได้ทุกคนเลย ขอบคุณนะครับ KDOS เมื่อวานรู้สึกว่าก็จะมีคนหนึ่งนะ ที่เติม ก็ รับให้หมดเลย ส่วนรายชื่อในนี้ก็คือเขาบอกว่าใครรับแล้วได้อะไร เนี่ยคนที่เติมก็ ประมาณนี้ แล้วก็วันนี้มันจะมีกิจกรรมเพิ่ม ไม่ใช่กิจกรรมแหละ คือมันจะมีกิจเพิ่มนั่นแหละ แต่ ทำไมมันไม่มาตั้งแต่เมื่อวาน โอเค กว่าจะหมด คือผมหาปุ่มกดส่งไม่ได้ หาไม่เจอ เดี๋ยวนะ ส่ง โอเค เรามาที่นี่ก่อนเนาะ มันจะแบ่งเป็น3อันใช่ไหม ไอประตูเนี่ย แขวนโดม แล้วก็ มือค่ำวันสิ้นปี แล้วก็อันสุดท้ายก็ ติดคำอวยพร 3อันเนี้ย เหมือนกันเลย ก็คือรางวัลมันเหมือนกัน เพียงแต่ว่า เราสามารถที่จะ เลือกได้ว่าจะทำให้มันสุดหรือเปล่า 500 เนี่ย สายฟรีน่าจะถึงนะ เพราะผมเล่นใน ID อีก ID หนึ่งก็คือ มันได้ 400 ละ แล้วคาดว่าจะได้อีก น่าจะถึง 500 ก็คือสมมุตินะ สมมุติว่าเราเล่นฟรีแล้วไม่เติม สมมุติว่าเราได้ 500 ใครที่กดแล้ว ใครที่แบ่งแต้ม สมมติว่าเล่นจบกิจกรรมแล้วมันได้500ใครที่เล่นจบกิจกรรมก็แบ่งแต้มดีๆนะ มันคุ้มหรือเปล่าที่จะแบ่งแต้ม หรือว่าไปให้สุดเลย อันนี้ผมก็ไม่ได้คำนวณนะ อันนี้แล้วแต่วิจารณญาณ แต่ว่า มันจะมีอยู่อันนึง แล้วก็อันเนี้ย มันจะบอกเลยว่า คืออันนี้ผมไม่รู้ว่ามันต้องครบ500ทั้ง3หรือเปล่า มันถึงจะรับได้ เนี่ย แขวนโดม แล้วก็ค่ำคืน ก็คำอวยพร คือถ้ามันเต็ม500ใช่ไหม มันจะรับได้ ส่วนหน้านี้ก็แค่ทำกิจกรรมให้ครบ น่าจะได้แหละ แต่ว่าอันที่ยากก็ ข้างล่างนี่แหละ <laughs> อัญเชิญค่ายก็ ม้วนทอง ส่วนอันสุดท้ายเนี่ย สำหรับ ID ใหม่เนี่ย มันเอาเรื่องอยู่นะ ตัวกรอบแดง3ตัว แล้วก็ ตัวกรอบทองเนี่ย12 <laughs> แต่ว่า ดีที่มันให้เวลา12วัน ดูตรงเวลา 12 วันก็น่าจะทันนั่นแหละ ใครที่ quest ยังไม่รี quest รายเดือนที่ยังไม่รีก็ ดองไว้ก่อนก็ได้ รอ quest รายเดือนมัน reset ใหม่ค่อยมาทำอันเนี้ย มันจะได้ทั้งคู่ไง แต่ถ้ามาทำตอนนี้ก็ เราถึง quest รายเดือนแล้วก็ต้องมาทำใหม่ถูกไหม โอเค มันก็คือการสิ้นเปลืองทรัพยากร คืออันนี้ก็กดรับเลย ถ้าใคร เติม อันนี้ 7 วัน รายวันคูณ2 นี่ ได้อะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้แจกในทีม นี่เราก็ได้เหมือนกันใช่ไหม คุ้มหรือเปล่าอันนี้ ผมก็ไม่แน่ใจนะ ผมไม่ได้ ใส่เต็มขนาดนั้น แพ็กตุกจีน เพื่อได้สิ่งนี้เหรอ อันนี้มันต่างกันนะ อันเนี้ยสามอันเนี้ย 1 2 3 กับอันเนี้ย มันต่างกัน ก็คืออันนี้เป็นประทัดใช่ไหม อ๋อ อันนี้มันก็เหมือน เหรียญมิติใช่ไหม ไอกิจกรรมเหรียญมิติอะ ได้เยอะอยู่นะ โอ้โห ข้างบนนี่อะไรเนี่ย หีบเลือกเศษฮีโร่วัตถุดิบ ศักดิ์สิทธิ์ โห ได้ทั้งคู่เลยเหรอ บ้าบอ โอ้โห ของโคตรดีข้างบน อะไรเนี่ย เชื่อ ใส่ฟรีต้องเล่นขนาดไหนอะถึงจะได้ <laughs> ถึงจะมีของสิ่งเนี้ย โห ประทัด อ๋อเนี่ย โห อย่างเยอะ เนี่ยดูตังทั้งนั้น <laughs> แล้วตัวแรกคืออะไร อ๋อ เนี่ยใครจะปั้นคิลลี่ ก็มาอยู่ในนี้ เดี๋ยวก็อตสเลเยอร์ก็อยู่ เนี่ย โอ้ทำลายจิตใจสายฟรีชัดๆ <laughs> โอ้โห บ้าไปแล้ว โอเคนะ แล้วก็ อันเนี้ยต้องเล่นวันละ3รอบ คือผมลองเล่นดู ไปไกลๆของอีก ID หนึ่ง คือบางด่านมันยากมาก ไอ้สมัยแรกๆเนี่ยเกมไดโนเสาร์ก็แบบนี้แหละ แต่มันไม่ได้ยากขนาดนี้ แต่รูปแบบเกมก็คล้ายๆไดโนเสาร์นั่นแหละ แต่ทำไมรู้สึกว่ามันจะมีบางด่านที่ไม่เหมือนนะ รู้สึกว่าจะมีบางจุดที่มันยากชิบหาย ก็3ด่านแรกก็มันไม่มีอะไรนะ ตอนที่ผมเล่นไดโนเสาร์ แรกๆเนี่ย ก็ตอนที่เล่นเกมนี้ไดโนเสาร์อะ เผื่อใครยังไม่เคยผ่านจุดนั้น มันก็แนวนี้แหละ แต่เป็น character ไดโนเสาร์ สนุกนะ ตอนนั้น นี่ใครโทรศัพท์ ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เนี่ย กระตุกแน่ๆ โอเค มันจะ โหมดนี้ มันให้เราเล่นวันละ3รอบ ก็ เล่นเยอะก็ไม่ได้รางวัลอะไร เล่นวันละ3รอบก็พอ ผมเล่นมั่วๆเนี่ย 3รอบ แต่ก็น่าจะผ่านนั่นแหละ เอ๊ะดีนะ หลุด อย่าหลุดสิพี่ โอเคน่าจะครบ3รอบแล้ว หรือว่ายังนะโอเคเห็นไหม มันมีคำว่า0เห็นไหมข้อความเนี้ย เดี๋ยวนะ กิจกรรมไล่สัตว์ร้ายรางวัลมากมายสูงสุด3ครั้ง วันนี้เหลือจำนวน0ก็คือเราจะเล่นต่อก็ได้หรือว่าเราไม่เล่นต่อ โอเคผมออกนะขี้เกียจ เล่นแล้วปวดหัวแบบ โอ้ไม่ไหว เสียเวลา <laughs> คือผมต้องเล่นหลายหลายไอดีใช่ไหม โอเค อันสุดท้าย อันนี้แล้วแต่นะแล้วแต่กระเป๋าตังค์ ถ้าใครที่เล่นนานๆก็จะรู้เองว่า อันไหนคุ้มไม่คุ้ม อันไหนนะฝั่งนี้ยังไม่ครบ อยู่ไหนนะ โอเคหน้านี้ สำหรับผมนะ อันเนี้ยก็สะสมนานมากกว่าจะได้เนี่ย30อันนี้ ถ้าไม่เหลือจริงไม่ต้องแลกก็ได้ อันเนี้ย มันแพงอยู่นะ ส่วนอันข้างบนเนี่ยมันไม่ใช่ตัวละครนะมันเป็น เครื่องรางวัตถุศักดิ์สิทธิ์ ของตัวนั้นๆเผื่อใครไม่รู้นะว่า ไปแลกโอ้อยากได้ตัวละครมันไม่ใช่ตัวละครนะ ส่วนกล่องเนี่ย ถ้ามันเหลือจริงๆค่อยแลกก็ได้ รู้สึกว่าตัว U เนี่ยมันจะหายากเป็นพิเศษนะ U แต่ว่าตัว L เนี่ยมันใช้เยอะ ส่วนกัมพีทองเนี่ย เป็นผมเนี่ยผมจะแลกกล่องนี้ก่อน คือ ผมไม่แน่ใจว่าอันไหนแพงกว่าแต่ว่า สายฟรีเนี่ย กล่องเนี่ยมันหายากมาก อันเนี้ยสีทองเนี่ยผมไปทำไซเบอร์บาร์ก็ได้ อาจจะช้าหน่อยแต่ว่ามันก็หาได้แต่ว่าอันเนี้ย ยากอยู่นะ ก็หินนี้ ส่วนอันเนี้ย มันใช้เยอะไง18 18 18ดูนะ18ทั้งหมดเลย คืออันนี้ แล้วแต่นะมันก็น่าสนใจแต่ว่ามันไม่มีนักดาบไง ผม ID อีก ID หนึ่งผมเล่นนักดาบไม่มี เสียใจ เสียใจ แล้วก็อันสุดท้ายใช่ไหม อันนี้ก็เหมือนเดิม มันเหมือนอันที่ผ่านมา คือ ข้อดีของกิจนี้ก็คือมัน 12 วัน ต้องดูเวลาด้วย 12 วัน มันครบอยู่แล้ว ข้างบนหมดเนี้ยมันครบ เราได้ครบอยู่แล้ว อันนี้ขั้นที่1ถ้าใคร ID ใหม่ก็ มันก็พอแลกได้อยู่นะ แต่ว่า ไม่ต้องจริงจังก็ได้กับ ทีหนึ่งเนี่ย อันที่มันแพงก็คือทีสอง แต่ว่าราคา1,200เนี่ย ดีกว่าเราไปสุ่มตัวละครใช่ไหม แต่ว่าเราก็ แต่ว่าข้อเสียก็คือ เราต้อง มีของดีๆก่อนใช่ไหมที่เราจะทำทีหนึ่งก็ อันนี้ก็แล้วแต่นะเผื่อใครมีนักดาบที่เป็นตัวแบกก็อยาก ให้มันถึกหรือว่าอยากให้มันแรงก็ ถ้าดาบก็ ถ้าอยากให้มันเพิ่มพลังโจมตีก็ดาบกับเท้าใช่ไหมที่เราต้องทำ แต่ถ้า อยากให้มัน ไม่ตายง่ายๆก็เสื้อกับหมวก โอเคไปต่อ อันนี้ใช่ไหม อันเนี้ย บนสุดเนี่ยหน้าแรกอยู่ อันสีทองเนี่ย อันนี้สีทองคุ้มอยู่นะ ถ้าเพชรเหลือก็แลกได้ อันนี้ก็คือตัวละคร แต่ว่า18,000เลยนะ เพชร อันสีแดงเนี่ยไม่คุ้มเลย เนี่ยไม่คุ้ม อันนี้ก็เหมือนเมื่อกี้แหละ แต่ว่ามันเท่าของเมื่อกี้เลย ของเมื่อกี้มัน1,200ใช่ไหม ได้5อัน อันเนี้ยมันได้1ชิ้น 3,600ก็ ไม่ค่อยคุ้มอ่ะ ของเมื่อกี้มัน ขายแยกไง แบบทีละ5เราไม่ได้ซื้อแบบ ครบทั้งหมดเลย 3,600แต่ว่าอันเมื่อกี้เผื่อเราขาดนิดนึงแล้วก็ซื้อใช่ไหม 1,200แต่ว่าอันเนี้ย 3,600คือ ซื้อ มันแพงเกินไป แต่ว่าอันเนี้ย 2,500ก็ยังดูคุ้มกว่า เพราะว่าอันนี้มันต้องรอ1เดือนใช่ไหม กว่าเราจะได้ โอเค ส่วนวูคองเนี่ยผมค่อยมาเล่น ตอนที่มันเปิดให้หมดนะ ให้มันเปิดให้หมดก่อนแล้วก็ค่อยมาเล่นเนาะ สำหรับวันนี้ก็น่าจะแค่นี้ก่อนเนาะ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ